สสะโจอ่ะมีกี่บท ตัดบทครับ สัสสติเอกังปะทังโอติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตะพังสัสสติเอกังปะทังโอติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตะพังสัสสติเอกังปะทังโอติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตะพัง อ่ะสัสสโจบทไหนตามมาบ้าง นั่นเนี่ยแม่นจริง เขียนให้แล้วนะ เขียนให้แล้วนะครับ อันนี้เป็นโอกับจะเนาะ โอกับจะ อ่าลองแปลสิ โออันว่าความเป็นโอ สัสจะ แห่งสวิภัต จะ เอานี่นะเอาขอโทษอันนี้จะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องแปลว่าอื่นๆนะ และอื่นๆดูทำไมถึงแปลว่าอื่นๆได้นะ หรือแปลว่าด้วยก็ได้นะ โอจะอันว่าการแปลงเป็นโอและอื่นๆโอจะอันว่าการแปลงเป็นโอและอื่นๆสัสสะแห่งสวิภัต สัสสะแห่งสวิภัต ประสะอันเป็นเบื้องหลัง สัทธโตจากศัพท์ทั้งหลาย มโนคณาทิโตมีมโนคณะเป็นต้น โหติ ย่อมมีโหติย่อมมี ส่วนนี้คือแปลง สะเป็นโอ เขาบอกไหมสะไหน ไม่บอก ไม่บอกก็แสดงว่าเอาทั้งหมด เรียกภาษาว่าปเทสะคเนหิอาสติกเหตภาสะนิปเทสตาวะวิญญาติยถาทิขีโตนะ ทธาตีติอแปล เมื่อ ไม่มีการถือเอา ส่วน นะ บัณฑิตย่อมรู้ความที่เนื้อความที่ จะถูกถือเอาได้ทั้งหมด นั่นแหละ อ่า เหมือนสมณะโล้นย่อมไม่ให้ เพราะนั้นตรงนี้เอาหมดเลยนะ อ่านได้แล้วนะ เดี๋ยวค่อยไปดู จะสับฟิลเนี่ยมาคัดค้านผมยังไง ดูนะ สาวุติครับ โออันว่าความเป็นโอสัสสะแห่งสาวิภาตปรสาอันเป็นเบื้องล่างมนาทิโตสัทธโตจากสัพทั้งหลายมีมนะสาเป็นต้นโหติ ย่อมมี โออันว่าความเป็นโอสัสสะแห่งสาวิภาตปรสาอันเป็นเบื้องล่าง สัทธโตจากสัพทั้งหลายมนาทิโตมีมนะสาเป็นต้นโหติ ย่อมมี ย่อมมี อาตมา อา อันว่าความเป็นอา อาอันว่าความเป็นอาสมาสะแห่ง ธรรมาวิภัต จะด้วย จะด้วย โหติย่อม มีจะสัทเทนะด้วยจะสับแสดงว่ามีอัตอวุตะ สุจยะ เพราะฉะนั้นจะสับตัวนี้นะ สามารถ แปลงอังเป็นโอด้วยจะสับตัวนี้ครับ เห็นหรือยังฟิลเห็นยัง ไม่เถียงนะ อ่าจะแปลมาอีกรอบหนึ่ง อาอันว่าความเป็นอา สมาสะแห่ง สมาวิภัตจะด้วยโหติย่อมมีจะสัทเทนะด้วยจะสับ หรืออาอันว่าความเป็นอาสมาสะแห่งสมาวิภัตจะด้วยวิหิโตถูกกระทำแล้วจะสัทเทนะด้วยจะสับเพราะฉะนั้นแปลง สมาเป็นอาด้วยจะสับลงสาอาคมด้วยสัสเรวาคะโม อ่าตัวนี้เอาตัวนี้ก่อนนะ เพราะนั้นสองรูปนะครับ มานะโส นะโสนะนะโสก็ มานะลงสะ จตุถีวิภัตหลังจากมโนคณะแปลงสะเป็นโอด้วยสะสะโจ ลงสะอาคมด้วยสะสะเรวาคะโม นะ ไปก่อนต่อมามนะสา มนะสา มาจากมนะสมาวิภัตหลังจากมนะศัพท์แปลงสมาเป็น อาด้วยจาศัพท์ในสสะโจ เพราะสระหลังลงสาอาคมด้วยสสะเรวาคะโมนำประกอบสระรูปเป็นมนัสสาอ่ะมนสีล่ะ มนสีศัพท์เดิมคือมนะหลังมนะลง สมิงสตมีวิภัตด้วยโอกาเสสตมีหลังจากมโนคณะ แปลงสมิงเป็นอิด้วยมโนคณาทิโตสมิงนานะมิอาเพราะสระอยู่เบื้องหลังลงสาอาคมด้วย สัสเรวาขโมนามกรสระรูปเป็นมนะสิครับ มนะสินะ เสสังรูปังอันว่ารูปที่เหลือจิตตังอิวะเหมือนจิตตศัพท์ เหมือนจิตตศัพท์เลยเพราะนั้น ผู้ที่ แตกต่างกันเฉยๆ ผู้ที่แตกต่างกันเฉยนะ ดูคู่มือก่อน ย้อนมาดูตรง ส่วนที่ผ่านมานะไอ้ตรงที่ พูดถึงวิภัตยาเทศ มีข้ามนิดนึง ก็ ไอ้ตรงเนี้ยไอ้คำว่าวิภัตยาเทศกินนะสูตรกินนะที่ลงอา อาคมนะ ลงอาคมเนี่ยมันเหมือนหมายถึงอะไร คำว่าวิภัตยาเทศ ก็คืออันเป็นอาเทศของ วิภัตนะครับ อธิบายสเรว่าเป็น สระที่แปลงมาจากวิภัตเพราะฉะนั้นตัวนี้มันเป็นตัวขยายสเรครับ เช่นสระอาที่แปลงมาจากนาวิภัตสระโอ ที่แปลงมาจากสาวิภัตและสระอิที่แปลงมาจากสมิงวิภัต ไม่ใช่สระ <coughs> ที่เป็นวิภัตจริงๆเหมือนอังดังนั้น จึงจำแนกบทว่าสเรได้ว่า หนึ่ง ก็เหตุพัฒถะ เนื้อความที่ ควรถือเอา คือสระอันเป็นอาเทศของวิภัต ท่านจำแนกนะ จำแนกนะครับตรงนี้นะ จำแนกบทว่าสเร มันถูกตัวไหน บทนี้ขยายนะวิภัตยาเทสะเนี่ยก็เลยจำแนก โดยขเหตพัฒถะอันดับแรกก่อน เนื้อความที่ควรถือเอาคือสระอันเป็นอาเทศของวิภัต ได้แก่ R O และ E นะไอ้ที่สเลนะสเลมีตัวไหนขยายนิดนึง วิภัตยาเทสะ ก็คืออันเป็นอาเทศของวิภัต ทีนี้ บทเนี้ยเขาจำแนกเป็นก็เหตุพัฒถะ ก็คือเนื้อความที่ต้องถูกถือเอา จากบทว่าสเรก็คือสระอันเป็นอาเทศของ วิภัตติไม่ใช่สระ ตัววิภัตติจริงๆครับ คือ อา โอ และ อิ สองนิวเตตปัฏฐะนุความที่ควรห้าม ห้ามวิภัตติอะไรอ่ะ นอกเหนือจากจากนี้แหละ อัง ห้ามอัง สามอนุญญาตถะ นุความที่อนุญาตเดือดอ้อมในเรื่องนี้ไม่มีนะ ไอ้อันนี้ก็มีได้ตามสมควรครับแล้วแต่ บทนั้นๆไปนะ อันนั้นก็หลักๆก็ บทนี้ จะถือเอา อัด คือสระ ที่ แปลงมาจากวิภัตติคือ อา โอ และ อิ แล้วก็ห้าม ห้ามเนื้อความ คือ อังวิภัตติ ไม่ใช่ตัววิภัตติจริงๆครับ ได้ไหม งงไหมเนี่ย งง งงไหม ไอ้บทนี้ ถูกตัวไหนขยายถูกตัวนี้ใช่ไหม เพราะนั้น ไอ้คำว่า ในที่สระเนี่ยที่ แปลงมาจาก วิภัตติ มันเป็นตัววิภัตติจริงๆไหม มันเป็นสระวิภัตติจริงๆไหมไม่ใช่เพราะฉะนั้นเมื่อไม่ใช่ปุ๊บ มันก็จะเอาสระ ที่ได้มาจากการแปลง วิภัตติเนี่ยคือตัวนี้แหละ เข้าใจนะ อา โอ อิ ส่วนที่ถูกห้ามก็คืออังวิภัตติ เพราะว่าตัวนี้เป็นสระไหม เออแค่นั้นแหละ ไม่ยากหรอกแต่ว่าท่านงงเฉยๆอาวาศัพท์ในสูตร สัสสเรวะขโมมีอัตวติตาวิภาษาแสดงสามวิธี หนึ่งนิจจวิธิ พบใน บทตัทธิต ที่ลงนิกาปัจจัย มานะสิกังเจตาสิกัง ตรงเนี้ยเป็นตัดทิศนะครับ มนะ เห็นไหม ลงนิกาปัจจัยลงสาอาคมอีกเนาะ นี่ ที่บอกลงสาอาคมที่มีอัตวติตาวิภาษาเนี่ย นี่ ลงแน่นอนครับ ในบท ตัทธิตนะ ต่อมาอนิจจวิธิพบในนาสะและสมิงวิภัตเช่นมานาสามาเนนามานะโสมานาสามานาสิมานัตสมิง พระโลตายังเพิ่มการแปลงสมาเป็นอาอีกด้วย มีรูปในสมาเป็น มานาสามานามานัมหามานัสสมาชัดเจนนะ ถึงไม่ออกนะตรงนี้นะ อาสันตวิธิพบใน ปฐมาภัตเป็นต้นที่เหลือจากข้อสอง และบทสมาสที่ไม่ลง สะเป็นอาคมเช่นนี้ ที่เหลือจากข้อสอง ข้อสองเป็นอะไร สาโส สิไง ตรงนี้ไม่แปลงไม่แปลงนะ ไม่แปลงนะครับ ก็มีรูปเป็น มโนมนามนังมเนแล้วก็ไม่ลงสาอาคมเป็น มะ นะอายตนังที่จริงต้องเป็นมนายตนังนะเดี๋ยวผมไปดูอีกทีนะ เพราะเขียนตามท่านนะบางทีไม่พิจารณาเนี่ย น่าจะเป็นมนายตนัง สรุปแล้ว วาศัพท์ในสูตรสัสสเรวาคะโม มีอัตโหทิตาวิภาษาแสดงวิธีสามอย่าง หนึ่งนิจจวิธีสองนิจจวิธีสามอสันตวิธี เพราะนั้น ลักษณะของมโนคณะเนี่ย มันก็ ให้กำหนดเอานะ มันเป็นอนิจจวิธิ ก็คือลักษณะของมโนคณะข้อที่หนึ่ง เป็นอนิจจวิธิ ส่วน ไอ้ รูปที่ลง สะอาคมในแต่ทิศบทอะ บทนั้นต้องเป็นนิกะปัจจัยไหม ก็ เป็นนิจจวิธิต้องลงแน่นอนนะ ส่วนอสันตวิธิเนี่ย มันก็ นอกเหนือจากนั้นนะ ไม่มีในในสูตรที่กล่าวไว้ มาดู สัสสโจบ้างนะสัสสโจเนี่ย ตัวนี้เป็นอาเทสวิธินะ สำหรับคัมภีร์นี้กล่าวให้แปลงสมาเป็นอาด้วยจ่าศัพท์ ในสูตรนี้ส่วนปทรุสิทธิปกรณ์กล่าวจ่าศัพท์ก็มีอัตอวุตะ ยะสรุปแล้ว จ่าศัพท์ในสูตรสสะโจมีอัตอวุตะ สุจยะเหมือนกันนะ รวบรวม การแปลง ต้องเหนือจาก สูตรเก่า ก็คือ สามารถแปลง อังวิภัตเป็นโอในกรณีที่เป็นกรรมของกิริยา เพราะฉะนั้น มันจะต่างกันนะ ต่างจากคัมภีร์ พโลตาพโลตานี่ใช้จากศัพท์แปลงสมาเป็น อาแล้วลงสาอาคมส่วนทรุสิทธิ แปลง อังวิภัตเป็นโอซึ่งเป็น ลักษณะของ มโนคณะศัพท์ข้อที่ สองเนี่ย แปลงอังทุติยวิภัตเป็นโอนะท่องได้ก็จำได้หมดเลยกำหนดได้ นั้นต้องประโยชน์นะประโยชน์ของการสาธยายนะครับ ไวยากรณ์เนี่ยถ้า เรียนแล้วไม่ท่องเลยเนี่ยเรียนได้ไหมได้ รู้เร็วไหม นานครับ คิดไม่ออก เอามาดูนะครับตัวอย่างนะที่แปลงอังเป็นโอ ยะโสรัฐานามัชเชยะเมื่อได้ยศแล้วไม่พึงลืมตัวนี่ตรงนี้ยะโสนะครับ รัฐาเนี่ยมาจากรับพระราเพในการได้ อะไรปัจจัย อ่าตัวปัจจัยนะ ได้แล้วซึ่งยศนี่ยศ รัฐาได้แล้วยะโสซึ่งยศนะมัชเชยะไม่พึงเมา สุตวา ฟังแล้วว่าโจซึ่งคำกาสปะสะของพระกัสสปะนี่ตัวนี้ตัวอย่างที่เราว่าแล้วนะ นี่มาดูนี่เนี่ย รอตาดีกาใหม่ กล่าวจากศัพท์ในสูตรนี้รวบรวมการแปลง สิและ อังวิภัตเป็นโอ มีรูปเป็นมโน ในปฐมาวิภัตและ ทุติยวิภัต เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นถ้าเห็นรูปมโน วินิจฉัยได้สองอย่างนะ ถ้ารูปสุทธิเป็นปุงลิง คัมภีร์นี้เป็นนปุงสกลิง จะเป็นทั้งสองลิงได้ ใช่ป่ะ อ่าแค่นี้ก็พอละ แต่ทีนี้ถ้าเอานัยยะไหนคุยกันนะ บอกผู้แปลเห็นด้วยกับการอธิบายดังกล่าวทำไมล่ะ เพราะสามารถตอบคำถามได้ว่าในพระบาลี มีรูปปัทมัยพัดว่ามโนวโจเป็นต้น เพราะเหตุใดคัมภีร์นี้จึงกล่าว ว่าเป็นนปุงสกลิง ตอบว่าเพราะท่านให้แปลง สิเป็นโอเพราะนั้นในพระบาลีเนี่ยรูปปัทมัยพัดเนี่ย เนี่ยพวกเนี้ย ถ้าเป็นมติของ พระโลตานบอกเป็นนปุงสกลิงนะแสดงว่า แปลงสีเป็นโอด้วยจักศัพท์ ในสูตรว่าสัสสโจ ถ้า บอกเป็นมติของฤาษีเป็น ปุงลิงใช่ไหมก็ไม่ต้องแปลง ด้วยจักศัพท์ใช่ป่ะ เออ เพราะนั้นจักศัพท์เนี่ย ในสูตรว่าสัสสโจก็ สามารถแปลงสีเป็นโอได้นั่นเอง ส่วนรูปที่แปลงอัง เป็นโอนี่ก็เป็นปกติแล้วนะเป็นรูปพิเศษของ มโนคณะ เท่านั้นนะนอกจากฎีกาใหม่ข้างต้นยังกล่าววิจารณ์ว่า รูปมนาที่ลง โยปฐมพัฒน์พหูพจน์ ที่ไม่มีใช้ ในพระบาลีแต่ นายปฐมรากล่าวรูป ที่เป็นไปได้ตาม ปัทมราโสตะคือกระแสของลำดับบทเพราะฉะนั้น ที่แจกอ่ะ จะมีใช้ไม่มีใช้แจกโดยอุกถะใน ใช้หมดไหม ที่แจกมาไม่หมดหรอกแต่ว่าก็แจกได้เหมือนกัน โอเคนะไม่ใช่ว่า พอเห็นเขาแจกใช้ได้หมดทุกอย่างไม่มีหรอก ก็เป็นไปได้อยู่เรียกเรียกว่าตาม ปัทมราโสตะครับกระแสของลำดับบทนั่นเองนะ เพราะนั้นไอ้รูป พวกนี้นะ แล้วแต่นะครับว่า จะเป็นยังไงนะ คือ รูปสำเร็จ ของมนศัพท์หรือมโนคณาธิคณะเนี่ย กำหนดสักหนึ่งคัมภีร์ก่อนก็ได้ หรือเราเทียบเคียงถ้าเรากำหนดได้แล้วก็เทียบเคียงเอาแต่ทีเนี้ยโดยมากแล้วเนี่ยถ้า นักศึกษาเขาไม่ค้นเพิ่มนะ เขาจะ มันมีด้วยเหรออันนี้นะ ก็อาจเป็นไปได้นะครับ เช่นนั้นนะ ก็คือความคิดเขาแต่ทีนี้ถ้าเราเรียนรู้ปุ๊บเราก็สามารถวิจัยได้นะ อ่ะมโนวโจเนี่ยเอ้ย มันเป็นลิงอะไรเนาะ อ๋อถ้ามตินี้ถ้าเขาบอกเป็นนปุงสกลิงใน ในอรรถกถานะแสดงว่า เขากล่าวตามอันไหน พีไหนแต่โดยมากแล้วสนิติก็จะครอบคลุมครับเพราะว่าท่านแต่งทีหลังไง เลยเอาสอง สองลิงเลยปรุงลิงได้นะปรุงสกลิงนีติยัง ปุ่มนะปรุงสเก ใช่ป่ะ ได้แล้วมาแค่นี้ก็พอแล้ว โอเคนะตรงนี้นะจากศัพท์ก็มีอัตอาวุตะ สุจยะนะ ส่วนรูปที่เหลือครับก็จะค่อยมาทำตัวรูปทีหลังนะพักก่อน